ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินชื่อของปู่โสมเฝ้าทรัพย์กันมาบ้างนะครับ บางคนก็อาจจะเคยดูในละครทีวี หรือได้ยินเรื่องเล่าจากสถานที่ต่างๆ เพราะเขาว่ากันว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั้นก็คือวิญญาณที่คอยปกปักรักษา คอยเฝ้าสมบัติที่อยู่ตามวัดร้าง หรือตามโบราณสถานต่างๆ ที่มีมาตั้งแต่เนิ่นนานในอดีตครับ และก็หากใครก็ตามที่คิดจะขุดสมบัติโดยไม่มีการกล่าวขออะไรใดๆ แถมหนำซ้ำยังกลับลบหลู่สถานที่นั้นอีก แน่นอนครับว่าเขาคนนั้นอาจจะได้เจอดีกับอะไรบางอย่าง แล้วคุณรู้ไหมครับว่า ต้นตำรับของตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่ใครๆก็เคยได้ยินกันเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ได้มีอยู่สถานที่หนึ่งครับ และก็สถานที่นั้นก็คือ วัดกุฎีดาวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะว่าสถานที่นี้เองก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ต้นตำรับของตำนานผีปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่ชื่อดังอีกด้วยครับ โดยภายในวัดนั้นก็ยังมีการตั้งศาลเล็กๆที่เป็นศาลสำหรับปู่โสมที่ชาวบ้านเรียกกันว่าศาลปู่ผาดหรือขุนผาดครับ เพื่อให้ชาวบ้านไว้สักการะบูชากัน แล้วชาวบ้านก็ยังเชื่อกันว่าวิญญาณของปู่ผาดผู้นั้นก็คือผู้ที่ทำหน้าที่คอยเฝ้าสมบัติของแผ่นดินที่มันได้ฝังอยู่ใต้พื้นดินของวัดกุฎีดาวแห่งนี้ และผู้คนที่ศรัทธาจึงนิยมมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภโดยมีการนำเครื่องเซ่นมาถวาย เช่น ธูปห้าดอกและบุหรี่สามมวน เป็นเครื่องบูชาที่ชาวบ้านแถวนั้นเชื่อกันว่า เครื่องเซ่นนี้จะทำให้ถูกใจของวิญญาณนักรบโบราณผู้ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองสถานที่แห่งนี้ และนอกจากนี้ครับศาลปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั้นก็เปรียบเสมือนเครื่องเตือนใจเพื่อให้เราได้ระลึกว่าสมบัติที่เป็นของแผ่นดินนี้มันก็ควรอยู่คู่แผ่นดินนี้ต่อไป ไม่ควรมีใครหน้าไหนริอาจฉกฉวยเป็นของตนเองเด็ดขาด ซึ่งก็สามารถกล่าวได้ว่าตำนานเรื่องของปู่โสมเฝ้าทรัพย์แห่งนี้ มันก็ยังสะท้อนในแง่มุมเชิงคุณธรรม ในการปกป้องสมบัติของชาติเพื่อให้คนรุ่นหลังได้กลับมาฉุกคิดอีกด้วยครับ แล้วมันก็มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ของวัดกุฎีดาว ที่มันได้โด่งดังเป็นพิเศษเลย และเรื่องนั้นก็คือ เมื่อได้มีเจ้านายเชื้อพระวงศ์องค์หนึ่ง ซึ่งพระองค์ได้ประสบพบเจอเข้ากับตาของตนเอง โดยราวปีพุทธศักราช ปี สองพันห้าร้อยสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่ พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดช หรือพระองค์พีระ ซึ่งทรงเป็นนักแข่งรถยนต์ระดับนานาชาติ ที่ได้มีชื่อเสียงในสมัยนั้นครับ ซึ่งพระองค์ได้ทรงทดลองออกค้นหาสมบัติโบราณ ตามลายแทงที่ได้รับมาว่า ใต้พื้นดินของวัดกุฎีดาวแห่งนี้นั้น มันมีสมบัติซ่อนอยู่ถึง สิบหก แห่งด้วยกัน โดยพระองค์เจ้าพีระนั้น พระองค์ก็ได้ทรงขออนุญาตกรมศิลปากร เพื่อที่จะได้เข้าขุดค้นหาอย่างเป็นทางการ พร้อมยังนำเครื่องมือตรวจจับโลหะที่ทันสมัยที่ได้นำเข้ามาจากต่างประเทศ เพื่อที่จะได้เข้ามาช่วยขุดค้นหา และเมื่อขุดลงไปทุกจุดตามที่ระบุในแผนที่ ก็กลับไม่พบสมบัติใดๆเลยแม้แต่น้อยครับ ก็เล่นเอาทีมงานต่างก็แปลกใจไปตามๆกัน เพราะว่าขุดหาอยู่หลายวันมันก็ยังไม่เจอ จนเริ่มมีคนทักว่า บางทีเป็นเพราะว่าไม่ได้ทำพิธีบวงสรวง หรือขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อนหรือไม่ จนเย็นวันหนึ่งครับ ขณะที่ทีมงานกำลังขุดค้นหาอยู่นั้น ซึ่งได้ขุดใกล้บริเวณโบสถ์ร้างของวัดกุฎีดาว ทันใดนั้นเอง พระองค์เจ้าพีระก็เหลือบไปเห็นร่างของชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งครับ ซึ่งได้โผล่ออกมายืนอยู่ที่ริมพุ่มไม้หน้าโบสถ์วัด รูปร่างสูงใหญ่กำยำ เกินมนุษย์ปกติ แต่งกายคล้ายทหารนักรบโบราณ นุ่งชุดไทยสีน้ำเงินเข้ม แล้วก็ร่างนั้น มันไม่มีหัวครับ ยืนจังก้าประจันหน้าเหมือนจะขัดขวางการขุดสมบัตินี้ โดยพระองค์เจ้าพีระนั้น ซึ่งท่านแม้จะไม่เชื่อเรื่องของผีสางมากนัก แต่เมื่อได้เห็นภาพน่าสะพรึงนี้กับตา พระองค์ก็ทรงรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลอยู่ลึกๆ ทรงได้สั่งพักการขุดและเสด็จกลับพระตำหนักในคืนนั้นทันที แต่ว่าความเฮี้ยน มันก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับ พอตกคืนแรกหลังกลับจากวัด พระองค์กลับทรงได้ยินเสียง คล้ายคนเอาจอบเสียมขุดดิน ดังกึกๆอยู่ข้างหูตลอดเวลาจนไม่ได้บรรทม และเสียงประหลาดนั้นเอง มันก็ดังติดมาถึงสองคืนติดๆกัน ซึ่งได้สร้างความทุกข์ร้อนพระทัยเป็นอย่างมาก ท้ายที่สุดแล้ว ต้องนิมนต์พระอาจารย์ผู้ที่มีญาณสมาธิ มาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณ และปัดเป่าสิ่งอาถรรพ์เหล่านั้นออกไปครับ ซึ่งพระอาจารย์ได้บอกว่าชายที่ใส่ชุดนักรบโบราณไร้หัว ที่พระองค์พบณวัดกุฎีดาวนั้น ก็คือดวงวิญญาณของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ผู้ที่พิทักษ์ขุมสมบัติในบริเวณนั้นนั่นเอง และเมื่อได้ทำพิธีขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าถิ่นเรียบร้อยแล้ว พระองค์เจ้าพีระก็ได้หายจากอาการหลอน และไม่ได้ยินเสียงขุดรบกวนอีกต่อไป และอย่างไรก็ตามครับ หลังเหตุการณ์ครั้งนั้นเอง พระองค์ก็มิได้ทรงกลับมาขุดหาสมบัติที่วัดกุฎีดาวนั้นอีกเลย ก็ได้ปล่อยให้ขุมทรัพย์นั้น ยังคงถูกซ่อนลี้ลับต่อไป นอกเหนือจากเรื่องของพระองค์เจ้าพีระ มันก็ยังมีตำนานเกี่ยวกับวัดกุฎีดาว ที่ได้เล่าสืบต่อกันมาอีกสายหนึ่งครับ เรื่องนั้นก็คือตำนานของขุนผาด ซึ่งได้มีเรื่องเล่าขานกันมาว่า ขุนผาดนั้นเป็นทหารเอกในสมัยสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ผู้ที่ได้อุทิศตนเฝ้ารักษาสมบัติของพระสนมเอก หลังสิ้นชีพิตักไส หรือก็คือเสียชีวิตครับ วิญญาณของขุนผาดนั้น ก็เลยได้สิงสถิตเฝ้าคุมทรัพย์ อยู่ในบริเวณที่ต่อมาสร้างเป็นวัดกุฎีดาว เพื่อปกป้องไม่ให้ผู้ใด มาขโมยของมีค่าของราชสำนักไปได้ครับ ไม่ว่าขุนผาดจะใช่บุคคลเดียวกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือไม่ แต่ว่าชื่อเสียงความเฮี้ยนของวัดกุฎีดาวนั้นก็ได้กระจรกระจายออกไปทั่วสารทิศ และจนทุกวันนี้ วัดร้างที่อันสงบเงียบแห่งนี้ กลับดึงดูดผู้คนสายบุญสายลี้ลับให้มาเยือนอยู่ไม่ขาดสาย หลายคนก็มาขอโชคลาภเบิกทรัพย์ จากปู่โสมโดยเชื่อว่าจะได้รับทรัพย์สินเงินทอง บางก็มาเพื่อพิสูจน์ความกล้าว่าจะพบเจอดีอะไรยามกลางคืนหรือไม่ และอย่างไรก็ดีครับ ตำนานเล่าขานเหล่านี้เองก็ได้เพิ่มเสน่ห์ลี้ลับให้กับวัดกุฎีดาวแห่งนี้ ในฐานะหนึ่งสถานที่เฮี้ยนที่ถูกกล่าวขวัญถึงมากที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยาอีกด้วย จนทุกวันนี้ วัดร้างที่อันสงบเงียบ กลับดึงดูดผู้คนสายบุญสายลี้ลับให้มาเยือนอยู่อย่างไม่ขาดสาย หลายคนมาขอโชคลาภ เบิกทรัพย์จากปู่โสม โดยเชื่อว่าจะได้รับทรัพย์สินเงินทอง บางก็มาเพื่อพิสูจน์ความกล้า ว่าจะพบเจอดีอะไรยามกลางคืนหรือไม่ และอย่างไรก็ดีครับ ตำนานเล่าขานเหล่านี้เอง มันก็ได้เพิ่มเสน่ห์ลี้ลับให้กับวัดกุฎีดาวในฐานะ หนึ่งในสถานที่เฮี้ยน ที่ถูกกล่าวขวัญมากถึงที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยาอีกด้วย แม้ชื่อเสียงความเฮี้ยนของปู่โสมนั้นจะโด่งดังครับ แต่ว่าภายใต้ตำนานอันน่าสะพรึงเหล่านั้นเอง วัดกุฎีดาวก็มีประวัติความเป็นมาที่ทรงคุณค่าไม่แพ้กัน โดยวัดแห่งนี้ ถือว่าเป็นโบราณสถานขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่ในเขตนอกเกาะเมืองของจังหวัดอยุธยาครับ ซึ่งอยู่ในตำบลไผ่ลิง อยู่ตรงข้ามกับวัดมเหยง ซึ่งเป็นวัดใหญ่ร่วมสมัยกัน โดยฝั่งพื้นที่นี้ในสมัยโบราณเรียกกันว่า เมืองอโยธยา ซึ่งเป็นชุมชนเดิมก่อนที่จะสถาปนากรุงศรีอยุธยาในเกาะเมืองครับ โดยประวัติสร้างวัดกุฎีดาวนั้นก็ยังไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่า มันก็มีเพียงหลักฐานในเอกสารบางฉบับที่กล่าวไม่ตรงกัน เช่น ในพงศาวดารเหนือก็ได้มีการอ้างว่าผู้ที่สร้างวัดกุฎีดาวแห่งนี้ คือพระยาธรรมิกราช พระราชโอรสของพระเจ้าสายน้ำผึ้ง ราวปีพุทธศักราช ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง โดยพระมเหสีของพระองค์นั้นก็ได้ทรงสร้างวัดมเหยงขึ้นพร้อมกันอีกด้วยครับ และอีกด้านหนึ่งก็คือคำให้การของขุนหลวงหาวัด ซึ่งได้ทรงบันทึกไว้แตกต่างออกไปว่า ผู้ที่สร้างวัดกุฎีดาวแห่งนี้ก็คือสมเด็จพระมหาบรมราชาธิราช ซึ่งก็ไม่ได้ระบุรัชสมัยไว้ ส่วนผู้ที่สร้างวัดมเหยงนั้นก็คือพระภูมินทราธิบดี แต่กระนั้นเอง หลักฐานสำคัญอย่าง พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับต่างๆกลับไม่มีการเอ่ยถึงการสร้างวัดกุฎีดาวเลยในยุคต้น จนกระทั่งปลายสมัยอยุธยา วัดนี้จึงปรากฏชื่อขึ้นมาเมื่อมีการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าท้ายสระ และในครั้งนั้นเอง วัดกุฎีดาวที่ได้ทรุดโทรมตามกาลเวลาก็กลับได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ ในสมัยพระเจ้าท้ายสระ โดยพระองค์ได้ทรงบูรณะวัดมเหยงที่อยู่ตรงข้ามก่อน แล้วหลังจากนั้น สมเด็จพระอนุชาธิราชกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งเป็นพระอนุชาในพระเจ้าท้ายสระ จึงได้ขอพระบรมราชานุญาต ดำเนินตามแบบอย่างวัดพี่วัดน้อง โดยพระองค์ทรงอุปถัมภ์การบูรณะวัดกุฎีดาวบ้าง เมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ และการบูรณะครั้งนั้นเองครับ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่ต้องใช้เวลาดำเนินการถึงประมาณ สาม ปีเศษถึงจะเสร็จ ตลอดระยะเวลาการก่อสร้างกรมพระราชวังบวร จะเสด็จมาประทับแรมควบคุมงานอย่างใกล้ชิดที่วัดครับ โดยตามที่พงศาวดารได้บันทึกไว้ว่า เสด็จไปทอดพระเนตรการที่วัดนั้น เดือนหนึ่งบ้าง สองเดือนบ้างเหมือนพระเชษฐาธิราชเพื่อให้มั่นใจว่า งานนั้นจะสำเร็จเรียบร้อยอย่างสมพระเกียรติ สมดังพระราชประสงค์เอาไว้ วัดกุฎีดาวก็ได้ได้รับการซ่อมเสริมจนให้มีความงดงามยิ่งใหญ่อีกครั้ง ในปลายของยุคอยุธยาครับ และเมื่อการปฏิสังขรณ์สำเร็จลง โดยพระอนุชาธิราช ซึ่งต่อมาก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ก็ได้มีการโปรดให้มีการฉลองสมโภชวัดกุฎีดาวครั้งมโหฬาร ซึ่งนานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน มีการถวายมหาสังฆทานและมโหรสพสมโภชอย่างยิ่งใหญ่ เรียกได้ว่า วัดนี้ได้รับพระบรมราชูปถัมภ์โดยตรงครับ จากเชื้อพระวงศ์ระดับสูง ก็เลยทำให้วัดกุฎีดาวนั้น กลายเป็นวัดหลวงสำคัญวัดหนึ่งในช่วงบั้นปลายของกรุงศรีอยุธยา หลังจากที่บูรณะขึ้นมาใหม่ วัดกุฎีดาวได้มีบทบาทในประวัติศาสตร์ช่วงวิกฤตอีกครั้งครับ เป็นประมาณช่วงปลายแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ กล่าวก็คือ เจ้าอาวาสของวัดกุฎีดาว ซึ่งดำรงสมณศักดิ์ที่ พระเทพมุนี คือเป็นพระราชาคณะที่พระมหากษัตริย์และเจ้านายชั้นผู้ใหญ่เคารพนับถืออย่างมาก และเมื่อเกิดเหตุการณ์ พระราชโอรสและพระอนุชาต่างกรมทั้งสามพระองค์ของสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร ซึ่งตอนนั้นทรงครองราชย์ใหม่ๆ ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหนึ่ง ได้ร่วมก่อการกระด้างกระเดื่อง โดยพระเจ้าอุทุมพรนั้นทรงใช้วิธีนิมนต์พระราชาคณะผู้ใหญ่ทั้งห้ารูป ที่พระองค์ได้ทรงเลื่อมใส ได้เข้ามาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยระหว่างพระองค์กับเหล่าเจ้าฟ้ากบฏทั้งสาม ผลปรากฏว่าสถานการณ์คลี่คลายลงไปด้วยดีครับ โดยปราศจากการนองเลือด โดยมีพระเทพมุนีของวัดกุฎีดาว ซึ่งเป็นประธานนำคณะสงฆ์เข้าเจรจาจนพระราชโอรสทั้งสามพระองค์ ยอมสวามิภักดิ์กลับเข้าระบอบอีกครั้งครับ และด้วยความดีความชอบนี้ครับ ก็ส่งผลให้ต่อมาในปีพุทธศักราชปี สองพันสามร้อยเก้า โดยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ก็ได้ทรงสถาปนาพระเทพมุนีของวัดกุฎีดาว ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งก็ถือว่าเป็นองค์สุดท้ายก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกในปีถัดมาครับ นับได้ว่าวัดกุฎีดาวแห่งนี้ได้จารึกในชื่อหน้าประวัติศาสตร์ช่วงสุดท้ายของอาณาจักรอยุธยาเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเชิงศาสนาและการเมืองราชสำนัก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าจดจำอย่างมาก และด้วยความดีความชอบนี้เองครับก็ส่งผลให้ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า โดยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ทรงได้สถาปนาพระเทพมุนีแห่งวัดกุฎีดาวได้ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นองค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาก่อนที่จะกรุงจะแตกในปีถัดมาครับ นับได้ว่าวัดกุฎีดาวนั้นได้จารึกชื่อในหน้าประวัติศาสตร์ช่วงสุดท้ายของอาณาจักรอยุธยาเลยทีเดียวครับ หลังการเสียกรุงครั้งที่สองครับ วัดกุฎีดาวก็ได้กลับถูกปล่อยทิ้งร้างปล่อยให้ธรรมชาติค่อยๆกลืนกินสิ่งปลูกสร้างไปทีละเล็กทีละน้อย ก็เหมือนดั่งเช่นวัดโบราณอื่นๆในอยุธยาครับ แล้วก็กรมศิลปากรก็ได้ขึ้นทะเบียนวัดกุฎีดาวนั้นให้เป็นโบราณสถานสำคัญของชาติ และก็ได้ดำเนินการขุดแต่งบูรณะเสริมความมั่นคงหลายละรอก ทำให้ปัจจุบัน วัดกุฎีดาวยังพอมีเค้าโครงความยิ่งใหญ่ในอดีตหลงเหลืออยู่ให้ชมครับ กล่าวก็คือ แม้ว่าวัดนี้จะปลักหักพังไปตามกาลเวลาแต่ว่างานบูรณะนั้นก็เผยให้เห็นถึงสร้างสถาปัตยกรรมที่ยังสง่างาม ซึ่งบ่งบอกถึงฝีมือช่างอันปราณีตของกรุงเก่าได้อย่างชัดเจนครับ และในบรรดาวัดร้างเกาะนอกเมืองทั้งหมดนี้ วัดกุฎีดาวถือว่าเป็นหนึ่งในวัดที่สภาพคงเหลือที่ดีที่สุดแห่งหนึ่ง แล้วก็ปัจจุบันก็ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมได้ทุกวัน และเรื่องราวของวัดกุฎีดาวนั้นก็ได้แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานระหว่างความเชื่อพื้นบ้านกับประวัติศาสตร์จริง และเรื่องที่น่าสนใจยิ่งก็คือตำนานของปู่โสมเฝ้าทรัพย์และขุนผาดผู้เฝ้าสมบัติ ก็ได้สะท้อนคติความเชื่อของชาวบ้านในสมัยก่อนว่าได้ให้ความสำคัญกับการปกป้องสมบัติแผ่นดินจากการถูกโจรกรรมจากคนอื่น และในขณะเดียวกันนั่นเอง หลักฐานทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการบูรณะวัดโดยเจ้านายชั้นสูงอย่างพระเจ้าบรมโกศและบทบาทของวัดในเหตุการณ์บ้านเมืองช่วงปลายของอยุธยา ก็ได้บ่งบอกเล่าถึงความสำคัญของสถานที่นี้ในสถานะศูนย์รวมความศรัทธาและเวทีปรึกษาหารือของชนชั้นนำ และความขลังลี้ลับของตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั้นก็ได้ช่วยดึงดูดความสนใจให้ผู้คนหันกลับมาศึกษาและเที่ยวยังวัดกุฎีดาวมากขึ้น จนทำให้วัดแห่งนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และเรื่องลี้ลับที่มีชื่อเสียงครับ และในปัจจุบันครับเรื่องเล่าของปู่โสมเฝ้าทรัพย์นั้นมันก็ได้รับความนิยมอย่างมาก จนบางครั้งก็เกิดกรณี ความเชื่อปะทะกับข้อเท็จจริงครับ และเรื่องที่น่าสนใจเมื่อไม่นานมานี้เอง ก็ได้มีรายการโทรทัศน์แนวลี้ลับรายการหนึ่งได้มาถ่ายทำที่วัดกุฎีดาว ก็ได้มีการอ้างตามญาณทิพย์ของพิธีกรว่า พระเจดีย์ประธานของวัดนี้ได้พังลงเพราะโดนปืนใหญ่ของพม่า ยิงถล่มในคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ซึ่งมันก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับผู้ชมทางบ้านอย่างมาก และเมื่อเทปรายการดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปครับ บรรดานักประวัติศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญโบราณคดีกลับออกมาคัดค้านอย่างหนัก โดยมีการชี้แจงว่าได้มีหลักฐานทางวิชาการได้พิสูจน์แล้วว่าพระเจดีย์ของวัดกุฎีดาวนั้นได้พังลงจากโครงสร้างวิบัติเอง ซึ่งไม่เกี่ยวกับการโดนปืนใหญ่ยิงแต่อย่างใด อีกทั้งยังมีการแย้งว่า พม่าคงไม่มีเหตุผลที่จะระดมยิงวัดที่อยู่นอกกำแพงเมืองเด็ดขาด ในเมื่อเป้าหมายสำคัญอยู่ที่พระนครด้านใน และนอกจากนี้ข้อมูลผู้สร้างวัดก็เกิดผิดพลาดจากข้อเท็จจริง เพราะเอกสารประวัติศาสตร์ทั้งหมดได้ระบุไว้ว่า วัดกุฎีดาวนี้มีมาก่อนรัชกาลของพระเจ้าเอกทัตซะอีกและได้รับการปฏิสังขรณ์ในสมัยพระเจ้าท้ายสระ หาใช่วัดที่พระเจ้าเอกทัตทรงสร้างใหม่แต่อย่างใด สรุปว่ารายการทีวีดังกล่าวนั้น อาจจะเผยข้อมูลที่ผิดพลาด ซึ่งมันก็ขัดกับหลักฐานจนให้เกิดเป็นกรณีศึกษาว่า แม้เรื่องลี้ลับจะน่าสนใจเพียงใดแต่ว่าการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์นั้น ควรพึ่งพิงข้อมูลที่ถูกต้องและตรวจสอบได้ มากกว่าการใช้ไสยศาสตร์หรือจินตนาการส่วนบุคคลมาปรุงแต่งเอง และกรณีนี้เองครับ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นข่าวในโลกออนไลน์อยู่สักพักหนึ่ง มันก็เลยทำให้คนหลายคนหันมาสนใจข้อเท็จจริงของวัดกุฎีดาวมากขึ้น เพิ่มเติมหลังจากเดิมที่เคยได้ยินแต่กิตติศักดิ์เรื่องของผีปู่โสมเฝ้าทรัพย์เท่านั้น และวัดกุฎีดาวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ มันก็ยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความลี้ลับ ทั้งเรื่องเล่าของปู่โสมเฝ้าทรัพย์และประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยา และถ้าใครมีโอกาสได้ผ่านไปแถวจังหวัดอยุธยานะครับ ผมอยากให้คุณลองเข้าไปแวะที่วัดกุฎีดาวดูสักครั้งหนึ่ง หรือจะสักการะขอพรศาลปู่ผาดที่ชาวบ้านแถวนั้นให้การเคารพนับถือกัน แล้วก็ค่อยๆเดินซึมซับกลิ่นอายของประวัติศาสตร์ที่มันเก่าแก่ เพราะว่าบางทีครับ สมบัติบางอย่างนั้น มันอาจจะไม่ใช่แค่ของมีค่าที่อยู่ใต้ดินเพียงอย่างเดียวแต่มันอาจจะอยู่ในความรู้สึกที่เราสามารถได้จากสถานที่แบบนี้ก็ได้ครับ